สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาล แสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุย ถึงดวงชะตาของชาวราศีเมถุนโดยภาพรวมในปี 2564 ว่าดวงชะตา ทิศทางในปี 2564 นี้ จะเป็นไปในแนวทางไหนจะเป็นไปในทิศทางใดเป็นการไกด์ไลน์ ดวงโดยภาพรวมในด้านต่างๆนะครับ เพื่อจะให้ท่านได้เตรียมตัววางแผน นะครับก่อนที่จะลงมือทำ เตรียมตัวที่จะรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพื่อจะนำพาสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นพลังบวกเข้ามาในชีวิตท่านในปี 2564 นี้ ซึ่ง ดวงโดยภาพรวมแล้วในปีที่ผ่านมานี่นะครับชาวราศีเมถุนท่านก็ได้พบได้เจอปัญหาอุปสรรคพบเจอกับความผิดหวัง มีเรื่องราว ต่างๆมากมายที่ทำให้ท่าน นะครับต้องคิดต้องทำอย่าง เหน็ดเหนื่อยอย่างหนักหน่วง เพราะอิทธิพลของดวงดาวต่างๆที่ส่งผลโดยเฉพาะดาวราหูที่กว่าจะออกไปก็ทำเอาชาวราศีเมถุนนี่นะครับเหนื่อยกายเหนื่อยใจกันมากพอสมควรเลยทีเดียว แต่ในปี 2564 นี่นะครับถึงแม้ชาวราศีเมถุนท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆในวันข้างหน้านี่นะครับกำลังรอท่านอยู่นะการเปลี่ยนแปลงการพบเจอสิ่งดีๆกำลังรอท่านอยู่ในวันข้างหน้า ถือว่าดวงชะตานะครับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือคือพลิกกลับคนละด้านนะครับกับปีที่ผ่านมา ซึ่ง บางคนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ทำในสิ่งใหม่ๆเริ่มก้าวเดินออกไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ นะครับก้าวไปพร้อมกับการลงมือทำ บางท่านการก้าวไปในปีนี้อาจจะเป็นจุดพลิกผันจุด ตัดสินชี้วัดเลยว่าสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านคิดในตอนนี้ท่านจะก้าวไปต่อจะทำต่อหรือจะหยุดยั้งยุติเพียงเท่านี้จะเป็นจุดตัดสินจุดชี้วัดนะครับในปีนี้เลยนะในปี 2564 แต่ ไม่ว่าท่านจะก้าวเดินต่อไป หรือท่านจะหยุด นะครับ สิ่งเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับท่านเสมอ นะครับอันนี้คือโดยภาพรวม โดยทั่วไป จะออกมาประมาณนี้นะครับดวงของชาวราศีเมถุน ซึ่งผมก็จะมาพูด ในทิศทางของความรักในปี 2564 ด้านแรกก่อนเลยว่า ความรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับโดยภาพรวมในปี 2564 ความรักในช่วงต้นปีของชาวราศีเมถุนนี่นะครับถือว่าดีมาก โดยเฉพาะคนโสดที่มีโอกาสได้พบ รักจากการเดินทางท่องเที่ยวจากการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนสมัยเรียนและการติดต่อผ่านทาง ช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆนี่นะครับจะทำให้ชาวราศีเมถุนได้พบได้เจอคนรักได้พบได้เจอความรักได้พบได้เจอเนื้อคู่ แต่ ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับท่านต้องดูให้ละเอียดดูให้ดีนะมองให้ชัดมองให้ออก นะครับดูคนให้ออกดูคนให้เห็นชัดเจน หาข้อมูลของเขาให้ครบ เพราะท่านอาจจะกลายเป็นชู้ของเขาโดยที่ท่านไม่รู้ตัวอาจกลายเป็นชู้โดยไม่รู้ตัวนี่นะครับความรักในช่วงกลางปีคนมีคู่ครองคนรักแล้วให้ระวังนะครับการที่เราไม่ใส่ใจคนรักไม่ใส่ใจคู่ครองมัวแต่คิดถึงแต่เรื่องตัวเองมากเกินไปก็อาจจะทำให้คนรักคู่ครองค่อยๆลดความสำคัญของท่านไปนะจนเขาห่างหายจากท่านไปในที่สุดเพราะฉะนั้นท่านจะต้องสนใจใส่ใจคนรักของท่านให้มากๆนะครับคนโสดในช่วงกลางปีก็ยังได้พบได้เจอความรักจากการเดินทางจากการท่องเที่ยวทัศนาจรศึกษาเล่าเรียนหรือบางครั้งด้วยความมีเสน่ห์ในตัวท่านก็อาจทำให้มีเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับเข้ามาติดพันพัวพันหลงไหลท่านอย่างรุนแรง ถือว่าดีมากนะครับสำหรับคนโสดการที่มีคนมารักมาพัวพันอะไรมากๆนี่ก็มีโอกาสได้เลือกนะได้เลือกจนได้พอใจได้เรียนรู้กันไปแต่คนมีคู่ครอง มีคนรักแล้วการที่เขามาพัวพันอะไรมากๆท่านต้องระวัง นะเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาพัวพันนี่มันจะทำให้ ท่าน เผลอพลั้งห้ามสติอารมณ์ตัวเองไม่อยู่หน้ามืดตามัวทำให้ครอบครัวของท่านแตกแยก นะปลายปีท่านจงสังเกตให้ดีๆการเจอคนรัก บางคนเขาอาจจะเข้ามาเพราะเงิน เข้ามาเพราะต้องการหวังสิ่งตอบแทนจากท่านต้องการเงินจากท่าน นะครับเมื่อเงินท่านหมด ความรักก็จะจากไปความรักก็จะจากลาเงินจางนางจรเงินจางรักจรอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของความรักก็จะประมาณนี้ทิศทางความรักของชาวราศีเมถุนนี่นะครับในปี 2564 ที่พูดมานะครับจะออกมาประมาณนี้ ท่านก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกายให้พร้อม นะครับที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก ส่วน ด้านที่2ก็คือการเงินของชาวราศีเมถุนนี่นะครับโดยภาพรวมการเงินในปี 2564 ในช่วงต้นปีการเงินรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสได้เงินปันผลได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจต่างๆการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศจะทำให้ท่านได้เงินได้ทองของมีค่าต่างๆนะครับ ท่านที่มีภาระหนี้สิน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ชำระหนี้สินให้คงเหลือน้อยลงหรือบางท่านอาจจะหนี้สินหมดไปเลยนะครับการลงทุนเสี่ยงโชคในช่วงนี้มักจะทำให้ขาดทุนเพราะนั้นให้ระวังการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะการลงทุนมักจะทำให้ท่านขาดทุนหรือถ้าไม่ขาดทุนก็ลงทุนไปมากลงทุนไปได้ผลไม่คุ้มค่าได้ผลตอบแทน ไม่คุ้มทุนอะไรประมาณนี้ ส่วนในช่วงกลางปีการเงินในช่วงนี้ ท่านต้องระวังการร่วมลงทุนทำธุรกิจหรือให้คนอื่นหยิบยืมเงินนี่นะครับการลงทุนไปกับความรักมากไป อาจทำให้การเงินของท่านติดขัดมีปัญหาจนอาจจะหมดเนื้อหมดตัวไปเลยก็ได้ แต่ในช่วง นะครับกลางปีนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ซึ่งแตกต่างจากช่วงต้นปีที่การเสี่ยงดวงนี้มีแต่ทำให้ขาดทุนแต่ช่วงกลางปีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสสูงที่จะได้รับผลกำไรมาก ส่วนปลายปีในเรื่องของการเงินการเงินสามารถหมุนเวียนได้ดีมีรายได้เข้ามาไม่ขาดมือมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือแต่ละท่านนะ ต้องระวังความรักอาจจะทำให้เงิน นะให้การเงินติดขัดมีปัญหาได้เพราะนั้นช่วงปลายปีชาวราศีเมถุนนี่นะครับให้ระวังเรื่องของความรักจะทำให้การเงินติดขัดมีปัญหา ส่วน ด้านสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงไกด์ไลน์ทิศทางแนวทางของดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับโดยภาพรวมในปี 2564 ดวงการงานในช่วงต้นปีนะครับการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศจะทำให้มีรายได้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อจะทำให้ได้ผลดีแต่ช่วงนี้การขยับขยายธุรกิจ ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่นะครับพอขยับขยายไปก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคให้ได้พบเจออยู่เสมอส่วนช่วงกลางปีการงานยังไปได้ดีสามารถใช้ความรู้ประสบการณ์ที่ท่านมีชักชวนโน้มน้าวใจให้คนมาช่วยงานมาลงทุนมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจได้ โดยงาน นะครับ โดยภาพรวม ถือว่าธุรกิจการงานสามารถชักชวน โน้มน้าวใจคนให้มาลงทุนมาช่วยนะครับงานของท่านได้ แต่ระวังการทำอาชีพที่ไม่สุจริตนะคนที่ทำอาชีพไม่สุจริตหรือการวิ่งเต้นอาจทำให้สิ่งที่ได้มา ต้องหมดไป ส่วนปลายปีการเปลี่ยนแปลงในหน่วยงานในองค์กรที่ทำงานมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบปรับเปลี่ยนธุรกิจหรือการ เกิดการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะในช่วงปลายปีนะ ธุรกิจหน่วยงานบริษัทที่ท่านทำงานอยู่เขาจะปรับตัวเพื่อความอยู่รอด นะครับตามกระแสธุรกิจตามกระแสเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงปลายปี ซึ่งหากท่านทำงานไม่มีคุณภาพทำงานที่ ไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ท่านอาจจะได้ออกจากงานนั้น นะครับ การพูดการเจรจาและสุดท้ายการพูดการเจรจาในช่วงปลายปีจะทำให้เกิดความสำเร็จ นะจะทำให้ท่านเกิดความสำเร็จสุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับสุดท้ายจริงๆแล้วขอให้ชาวราศีเมถุนตลอดปี 2563 จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลใหญ่พบคนถูกใจนอนหลับฝันดีครับ